ถ้ามันยังบ้วนอยู่แถวๆ นี้ก็อยู่นี่นะ ปลาพวกนี้มันสิไปเรื่อยๆ ของมัน มันหากินยาก นี่ลามหรือตะเพียน ไอ้สร้อย
ขาวน้อย
<laughs>
สงสัย
จักโตแล้ว หกโตแล้วบ่ ขึ้นให้ได้ทุกตัว อย่าให้มันหลุด
เสียเอ็นอยู่ เสียเอ็นอยู่ อันไปลงยูทูบอยู่ได้เงินบ่ลง
ฮะ
เขาให้เงินแบบเดียว
ก็แล้วแต่คนเบิ่งหลายมันก็ได้อะ
แบบเดียวนะ
ครับ เอาแล้ว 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 เป็นตาปวดแท้ สิบ่ได้เอาเบ็ดหย่อนแข่งติเนี่ย
เอ้ย อย่ามาแข่ง
โอ้ ซอยกัน
เพิ่นบ่ใช่ให้คนอื่นลง
บ่
อ้อมเห็นบ่ เพิ่นถมเลย นี่เพิ่นก็สิถมแล้วขอเพิ่นได้
บ่
ถือว่าเป็นหนังสนุก ที่จะเรียนเนาะ ที่เพิ่นเขียนเนาะ
คันติกก็บ่มีเวลาถ่ายอีกละ
ก็ต้องถ่ายก่อน ไม่ค่อยติก
เอาเวลาใดไปติกละถ่ายแล้ว เอาให้ได้จัก 10 โตเด้อ เอา
ใส่เอ็นยึดก็ มัดไว้ก่อน บางทีฮอนกินน้ำหล่นดึงไปกลางน้ำ
โอ้ ได้โตส่ำนี้จัก 20 โตก็เต็มแล้วเนาะ เต็มบ่
จ้า ก็บ่เคยได้หลาย
บ่เคยได้หลายปานนั้นจักเทื่อติ
บ่
มื้อนี้น่ะสิได้อะ
แทนปากนะคะ ได้ลูกจักคนเลย
หึ
ได้ลูกจักคน
อ๋อ ผมยังบ่มีเมียเลย มีอยู่กรุงเทพฯก็ปะกันละ
อ๋อ ได้ลูกนำกันบ่ ได้ลูกนำกัน
บ่
อ๋อ ไปบ้านอื่น
เป็นแค่แฟน ยังไม่ได้เป็นเมีย
บ่แม่นไปบ้านเขาสิ
บ่
มันอยู่ในป่านะ มันอยู่ในป่า
อยู่ในหั่นนะ มันหากินยากอยู่หั่นนะ
อ๋อ
เพราะว่ามันบ่อนอยู่นี่ อยู่นี่นะ ปลา ไปได้ดอก
เราเคยอยู่ทุกมื้อ
นะ
สำคัญปลามันสิมากลางเช้าที่มันบ่กินเบ็ดเฮาแล้ว
โอ้ ดดงดดงอยู่ ได้เวลามันเลยเนี่ย
หาลูกหาเนี่ย
หืม
หาลูกมาเหงา
หาเงินได้เดือนละ 50,000 เนาะ
ฮะ โอ้ ได้อันเฮ็ดอันเนี้ย
บ่ หาให้มันได้เดือนละ 50,000 ก่อน
คนว่าเฮ็ดอันนี้ได้เดือนละ 50,000 คนอยู่ใต้มันหลายของคน
หลายบ่
หลาย
ว้า บนอย่างนอกอะ
มันก็หลุดนะ ซอยซื่อๆ มันก็หลุดตัวบ้าง
ไกล บ่ได้ไกลเลย
มันชอบกินแล้วเนี่ย มันมาแป๊บเดียวมันไปแล้วนี่
บ่เซาดอก เดี๋ยวก็กินอีก มันบ้วนอยู่นะวะ
บ้วนมันบ่เข้ามา
อดทนอดกลั้น เอาดิ
หมู่หันไปเบิ่งมันได้จักโต
ทางใดทางเนี้ยน่ะ
หมู่อีสดใส
สดใสหั้นบ่ได้ลงไปเบิ่ง อยู่เลิกไกล
ไปไปไหนซะ
ฮะ
ไปไปอีนนะ บ้านอยู่แถวใด บ้านติ้ว ไปแถวนา
ไผ ผมอะ
เออ
ผมอยู่ซุ้มเหลา
โอ้ ได้ยินฮอดเสียงรถ พอรถติด อื้อ ได้ยินนะ คือจะมันอยู่ใกล้ๆ นี่
โอ้ อยู่ถนนลาดยางบ่
เขาว่าอัน 5 โมงแลงมันกิน สิกลับบ้านจะไปให้กินแล้วซะ ปลานะ
โอ้ย มันจะกินได้ทุกเวลานะ คันมันอยากกินนะ
บ่ มันกิน มันบ่ทุกเวลาเด้ กินพักนี้บ่มันเซาไปเด้
มันแล้วแต่ท่ามัน ปลามันลอยไปทั่ว บ่ได้ลอยอยู่กับที่ ทางนั้นเด้ บ่เอาลงอีกคันนึงไป
บ่ ยกบ่ทันแล้ว ถิ่มซื่อเนาะ มันบ่แม่นขี้สะเดียนนะ ขี้สะเดียนเอาหลายคันได้อยู่ เพราะมันหลุด เหรอ อันนี้เขายิงเขาก็เอา บ่ทันเคยแล้ว ถิ่มซื่อๆ บ่ได้ปลาจักโตซะ ซั่นเขาสิว่าจับปลาสองมือ บ่ได้จักโต จับปลาสองมือ บ่ได้จักโต
ลบไหลเอาติ
เออ
วัดเสียวบ่ได้จักโตเลย
มันห้อมกัน เงียบแล้วนะ แต่มันเศร้าแล้ว ทันได้ ทันได้แกะโตนี่
โอ้ ก็ดีวะนะ ได้ตัวใหญ่ๆ
เขาเก็บมันแล้ว
อัน เพราะว่ามันลอยอยู่นอกเหรอวะ
เออ